เอ้ย โทนี่ ได้ยินใช่ไหม ได้ยินสิ มีอะไรล่ะ นายจะมางานปาร์ตี้ของเราเด็กๆไหมอะที่แฟตแบร์อะฉันว่าไม่นะ เพราะตอนนี้ฉันมีงานยุ่งๆอยู่ จริงเหรอ นายอาจจะพลาดโอกาสที่แบบจะได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆไงล่ะ คือก็อยากไปอยู่นะ แต่เพราะว่าฉันต้องสร้างหุ่นอีกตัวหนึ่งอะนะ คือตอนนี้ฉันได้สร้างสี่ตัวมาแล้วนะ เฟรดดี้ บอนนี่ ชิก้า และก็ฟ็อกซี่ ส่วนอีกตัวหนึ่งฉันจะตั้งชื่อไว้ทีหลังแล้วกันนะ อย่างนั้นเหรอ งั้นถ้าเกิดว่างานปาร์ตี้ของเด็กๆจบลง เดี๋ยวฉันค่อยเอามาย้ายไว้ที่นี่ทีหลังก็แล้วกันนะ แล้วเฮนรี่ล่ะ เขาจะมางานนี้ไหมอ่ะ ก็น่าจะมาแหละ เพราะก่อนหน้านี้เขาเพิ่งโทรมาหาฉันแหละนะ เออก็ได้ก็ได้ งั้นฉันไม่รบกวนก็แล้วกัน เออวิลเลียม ฉันขออะไรอย่างหนึ่งหน่อยสิ มีอะไรเหรอ ฝากบอกอีวานด้วยว่า Happy Birthday นะ ได้ได้ เดี๋ยวฉันบอกเขาให้